สวัสดีครับผมนายวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ด้วยในขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝน เป็นฤดูที่เราจะพบผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงเกือบทุกปี และในปีนี้ จังหวัดระยองพบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกมากกว่า หนึ่งพัน ราย มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย ซึ่งสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย ในเขตเทศบาลนครระยองเองก็พบผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก กระจายอยู่ในพื้นที่ของชุมชนอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทางเทศบาลนครระยองไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้เตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวัง ป้องกันอย่างเร่งด่วน โดยจัดทีมเจ้าหน้าที่ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุง พร้อมจัดเตรียมแพทย์และพยาบาลให้การบริการที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงที หากท่านสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออก สามารถเข้ารับบริการได้ที่คลินิกชุมชนอบอุ่น หรือสถานที่พยาบาลอื่นๆ ดังนั้นจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครทุกท่านทายากันยุง หรือสวมเสื้อแขนยาว ป้องกันยุงกัด และช่วยกันดูแลบ้านเรือนด้วยการสำรวจภาชนะที่มีน้ำขังภายในและภายนอกบ้านทุกวัน หากท่านใดต้องการทรายเคลือบสารเคมีกำจัดลูกน้ำ สามารถขอรับได้ฟรีที่สำนักงานเทศบาลนครระยอง ทั้งในและนอกเวลาราชการ กระผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวนครระยองทุกท่าน มีสุขภาพที่ดี ปลอดภัยห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ